สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการลงทะเบียน ว่างงานออนไลน์นะครับสำหรับผู้ที่ ถูกเลิกจ้างนะครับ หรือจะเป็นผู้ที่ลาออกจากงานก็ดีนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทะเบียนออนไลน์กันนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องไปประกันสังคมนะครับ หรือกรมแรงงานนะครับผมตรงนี้ก็มาที่เว็บไซต์ของe-service นะครับ ก็คือว่า eservice.doe นะครับ .go.th นะครับ เดี๋ยวลิงก์เว็บไว้อันนี้แอดจะทิ้งไว้ที่ท้ายคลิปให้นะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นการลงทะเบียนล่าสุดนะครับของปี 2566 นะครับ ก็คือจะเป็นการอัปเดตแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ทำการ เข้าสู่ การลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วย บัตรประชาชน 13 หลักนะครับ แล้วก็ password นะครับ แล้วก็ มาสู่เมนูต่อมานะครับ ก็จะเป็นเข้าสู่ระบบบริการของประชาชนนะครับ หรือ e-service นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ไปที่เมนูตรงนี้ครับ เข้าสู่ระบบสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับทำการคลิกเข้ามาครับผม เมนูต่อมานะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ครับว่าเป็น ขึ้นเมนูการยินยอมให้ใช้ข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบบริการประชาชนนะครับ e-service นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับทำการกดยินยอมครับ แล้วก็กดยอมรับได้เลยครับ แล้วก็เมนูต่อมานะครับ เมนูต่อมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบริการประชาชนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ให้ไปดูตรงนี้ครับ ขึ้นทะเบียนและรายงานตัวสำหรับผู้ประกันตนกรณีว่างงานนะครับ เราทำการกดตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ก็ขึ้นมาขึ้นระบบการลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้ก็ใช้บริการนะครับ ก็คือให้เรา เลือกนะครับว่าจะเป็นบริการจากที่บ้านนะครับ หรือสถานที่อื่นๆที่ไม่ใช่สำนักงานก็ได้นะครับ ผมตรงนี้ก็ ถ้าเป็นที่บ้านเราทำการกดดำเนินการต่อได้เลยครับ ตัวนี้นะครับก็เมนูต่อมานะครับ จะเป็นการขึ้นทะเบียนว่างงานแล้วนะครับนี้เราให้ทำการกด เมนูที่ 2 ได้เลยครับผมลำดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นชื่อนามสกุลนะครับของผู้ลงทะเบียนเองนะครับ ผมทำการตรวจสอบให้ เรียบร้อยนะครับ แล้วทำการกดขึ้นทะเบียนได้เลยครับ ขึ้นทะเบียนว่างงานนะครับ กดคลิกเข้ามาครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเข้าสู่ การกรอกข้อมูลต่างๆนะครับ ก็คือว่าจะเป็นขึ้นทะเบียนว่างงานแล้วนะครับ ก็คือส่วนที่1นะครับ ก็คือตรวจสอบชื่อนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ รายละเอียดต่างๆให้ถูกต้องนะครับผม แล้วก็มาดูตรงนี้ครับสาเหตุที่ออกจากงานนะครับทำการเลือกให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกลาออกนะครับ หรือว่าถูกเลิกจ้างนะครับ แล้วก็อื่นๆเราทำการกดคลิกได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วก็สาเหตุที่ลาออกนะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกครับ ประกอบอาชีพ ต้องการเปลี่ยนงานใหม่ รักษาตัวพักผ่อน แล้วก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ต้องการเปลี่ยนงานใหม่นะครับ แล้วก็ แล้วก็วันที่ออกนะครับแล้วก็ระบุให้ถูกต้องนะครับตามวันเดือนปีนะครับผม ตัวนี้ครับแล้วก็เลขนิติบุคคลตรงนี้ไม่รู้ไม่ต้องใส่นะครับผมแล้วก็ชื่อนายจ้างนะครับ แล้วก็เพศกิจการนายจ้างนะครับทำการกรอกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เมนูต่อมาครับตำแหน่งงานที่ออกนะครับ อันนี้เลือก ด้วยนะครับผมแล้วก็ค่าจ้างต่อเดือนนะครับเดือนล่าสุดนะครับแล้วก็ช่องทางการรับเงินนะครับตรงนี้ก็ให้ใส่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันนะครับตัวนี้ก็ให้ใส่ด้วยครับเลขที่นะครับหมู่ นะครับอาคารไม่มีไม่เป็นไรเว้นไว้นะครับตรงไหนไม่มีให้เว้นไว้นะครับแล้วก็ ดูตรงดอกจันนะครับดอกจันแดงๆนี่ไม่สามารถข้ามได้นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาครับจะเป็น เบอร์โทรศัพท์มือถือนะไม่ใส่ไปด้วยครับแล้วก็อีเมลนะครับถ้ามีก็กรอกไปด้วยนะครับ แล้วก็ ชื่อสถานที่ประกอบการนะครับตรงนี้ก็ให้ระบุไปด้วยครับแล้วก็จังหวัดนะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับก็กดคำว่าถัดไปได้เลยครับ เมนูต่อมานะครับเมื่อลงทะเบียนข้อมูลเรียบร้อยนะครับเมนูต่อมาก็จะเป็นการสมัครงานนะครับเป็นขั้นตอนที่2ครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวสีแดงๆไม่สามารถข้ามได้นะครับก็ทำการเลือกตำแหน่งงานที่สนใจนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับกลุ่มประเภทงานนะครับก็จะขึ้นมานะครับผมแล้วก็ประเภทการจ้างงานนะครับก็จะมีประจำชั่วคราวแล้วก็พาร์ทไทม์ให้เลือกประจำนะครับแล้วแต่ตามสะดวกตามที่ต้องการนะครับผมแล้วก็อัตราค่าจ้างที่ต้องการนะครับเราก็ใส่เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ ต่อเดือนนะครับหรือวันชั่วโมงก็มีให้ระบุนะครับแล้วก็เลือกต่อเดือนไว้นะครับแล้วก็สำหรับ ผู้ที่ไม่ต้องการจะประสงค์สมัครงานให้ติ๊กตรงนี้ครับไม่ประสงค์จะสมัครงานนะครับแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ เมนูต่อมานะครับ เป็นการ แจ้งระบุอาชีพอิสระนะครับก็คือปัจจุบันท่านประกอบอาชีพอิสระอยู่หรือไม่นะครับตรงนี้เราก็ทำการเลือกอาชีพอิสระ1รายการนะครับตรงนี้ก็ทำการเลือกไปได้เลยครับ เมื่อกรอกอาชีพอิสระเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นว่าคุณต้องการบันทึกข้อมูลขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนว่างงานใช่หรือไม่นะครับทำการตกลงได้เลยครับ ตัวนี้ก็รอระบบบันทึกนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นการขึ้นทะเบียนว่างงานบันทึกสำเร็จนะครับจะเป็นการรายงานตัวครั้งที่1นะครับสำเร็จแล้วครับไม่ต้องทำการส่งเอกสารที่สำนักงาน จัดหางานนะครับกรุณาตรวจสอบผลการพิจารณาได้ที่เมนู ข้อมูลขอรับ ประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เราก็คลิกกดตกลงได้เลยครับเมนูต่อมานะครับเมื่อกดโอเคเรียบร้อยนะครับก็จะระบบก็จะพามาสู่หน้าต่อมานะครับจะเป็นหน้านี้ครับเกี่ยวกับรายละเอียดการขึ้นทะเบียนว่างงานไว้นะครับผมก็จะมี ลำดับที่นะครับแล้วก็วันที่ขึ้นทะเบียนนะครับของ ก็ ตัวต่อมาก็จะเป็นวันที่ขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็ช่องต่อมานะครับจะเป็น เลขขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็สามารถคลิกดูรายละเอียดได้นะครับตรงนี้แล้วก็ส่วน ช่องต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางการใช้บริการนะครับ ก็คือเราสมัครด้วยตนเองผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับผมแล้วก็ส่วน ช่องต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการรายงานตัวนะครับ เราสามารถคลิกดูได้นะครับ ตรงนี้ก็ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้รายละเอียดลำดับต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูรายละเอียด การรายงานตัวนะครับผมก็คือมาคลิกที่เมนูรายงานตัวตัวนี้นะครับกดคลิกเข้ามาครับ แล้วก็จะเจอหน้านี้นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการรายงานตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรายงานตัวครั้งที่1นะครับ ก็คือจะเป็นวันที่เรารายงานตัวเลยนะครับ ผมก็คือจะระบบจะลงให้เลยนะครับ กับจะตรงกับวันที่เรารายงานตัวเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> ส่วน มาดูตรงหมายเหตุตรงนี้ครับ ตรงปฏิบัติการนะครับ ก็จะคือว่าจะขึ้นว่ารายงานตัวสำเร็จนะครับ ผมแล้วก็ส่วนครั้งหน้านะครับ ก็จะเป็นวันที่นะครับ แล้วก็เดือนต่อไปนะครับ เป็นเดือนหน้านะครับ ก็คือจะมีตาราง เวลานะครับ ตามนี้เลยนะครับ ผมแล้วก็ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ว่า จำนวนวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะนับไปเรื่อยๆครับจนครบกำหนดนะครับ ผมแล้วก็ส่วนปฏิบัติการนี้ครับก็ยังไม่มีถึงกำหนด รายงานตัวนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเดือนหน้านะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ผม แล้วก็ส่วนมาดูตัวต่อมาครับ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลขอรับประโยชน์ทดแทน กรณีว่างงานนะครับ ก็คือคลิกเข้ามาดูรายละเอียดนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็จะบอกเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนนะครับ แล้วก็ อยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ อันนี้ก็จะขึ้นว่าอยู่ระหว่างสปส.นะครับ พิจารณาจ่ายเงินนั่นเองนะครับ ผมตรงนี้ก็จะเขียนนะครับสถานะการจ่ายเงินนะครับ ก็คือถ้า มีข้อสงสัยอะไรก็ติดต่อสายด่วนได้นะครับ ตัวเบอร์นี้เลยครับ แล้วก็มีจะแจ้งนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ลิงก์นะครับ ตอนนี้ก็จะมีให้ใน ตัวเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ กำหนดวันก็ตามที่แจ้งไปข้างต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกำหนดครบกำหนดวันนะครับ แล้วก็วันที่รายงานตัวเรานะครับ แล้วก็สถานะการจ่ายเงินนะครับ ก็ตรงนี้ยังไม่มีนะครับ แล้วก็จำนวนเงินนะครับ ก็จะแจ้งไว้ตรงนี้เช่นกันนะครับ แล้วก็ ครั้งที่2ก็จะเป็นลักษณะ วันที่นะครับที่เรา จะต้องรายงานตัวนั่นเองนะครับ ผมตรงนี้ก็จะไล่เรียงไปจนครบนะครับ ผม ตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการเข้ามาดูข้อมูลนะครับสำหรับการ ขึ้นทะเบียนรายงานตัวคนว่างงาน คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ พี่ๆที่ครับที่ติดตามกันจนจบนะครับ ผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ